ภาพนี้ถ่ายที่ไหน เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเทา หมู่บ้านร้างในเชียงใหม่ ธนาตอบ ผมรู้สึกเหมือนมันเรียกผมให้ไปถ่าย ทั้งสองเริ่มสนิทกันจากการตามหาความจริงเกี่ยวกับต้นไม้ในภาพ พวกเขาเดินทางไปยังหมู่บ้านห้วยเงา ที่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ร้าง ถูกทิ้งไว้ให้ป่ารุกล้ำ ระหว่างการสำรวจ จันจิราเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัว เสียงของชายหนุ่มที่เรียกชื่อเธอซ้ำๆนะจัน เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ และบางครั้ง เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในความมืด ธนาเองก็เริ่มฝันถึงเหตุการณ์ในอดีต เขาเห็นภาพตัวเองถูกมัดไว้กับต้นไม้ และได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาว ความฝันเหล่านั้นทำให้เขาหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกผูกพันกับจันจิราอย่างอธิบายไม่ได้ คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองตั้งแคมป์ใกล้ศาลเก่า จันจิราเห็นวิญญาณของไทยในภพแรกยืนอยู่ใต้ต้นไม้
เชิญรับฟังเรื่องเต็มแบบหลอนๆ คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง